กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ วิดีโอนี้เป็นรายการใหม่ของช่อง ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าอยากทำมานานแล้วนั่นก็คือการพรีวิวเกมครับ ย้ำนะครับว่าพรีวิวไม่ใช่รีวิว ซึ่งที่มาที่ไปมันก็มาจากว่าราคาเกมใหม่ๆในยุคนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท และสำหรับน้องๆสักคนหนึ่งที่จะซื้อมาเล่นผมว่าก็ต้องคิดแล้วคิดอีก อย่าว่าแต่น้องๆเลยครับสำหรับผมเองบางทีเกมเก่าๆ ห้าร้อยหกร้อย บาท บางทีก็คิดวนไปครับ สุดท้ายหมดโปรซื้อไม่ทันก็มี ฉะนั้นเกมใหม่ๆที่เราไม่มั่นใจบางทีเราก็ตัดสินใจลำบากครับ ดังนั้นเรื่องราวของการพรีวิวทั้งหมดผมจะมารวบรวมข้อมูลที่พอจะหาได้เกี่ยวกับเกมนั้นๆ และมาทำเป็นวิดีโอสรุปให้คุณผู้ชมตัดสินใจด้วยตัวของคุณผู้ชมเองนะครับว่าจะซื้อมาเล่นดีไหม เอาละครับสำหรับเกมแรกที่เราจะมาพรีวิวกันผมขอเลือกเกมที่เกมเมอร์ทั้งโลกลุ้นกันอยู่ช่วงหนึ่งว่าโปรเจกต์นี้มีหวังยุบแผนเก็บของกลับบ้านแน่ๆ แต่ตอนนี้เขากำลังจะมาแล้วในเดือนธันวาคมปีนี้นั่นก็คือ The Last Guardian ครับในดินแดนอันแสนไกลที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และศาสตร์ลี้ลับ เด็กหนุ่มได้พบกับสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่ดูยังไงยังไงก็ไม่น่าเชื่อว่า ทั้งสองจะได้กลายมาเป็นมิตรสหายและเป็นเพื่อนแท้ร่วมเดินทาง ผจญภัยภายในหอคอยขนาดมหึมาที่ซึ่งเต็มไปด้วยภยันตรายต่างๆ เรื่องราวการเดินทางที่ทำให้สายสัมพันธ์ของทั้งสองเหนียวแน่นลึกซึ้ง และจะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับผู้เล่นทุกคนเอาละครับนี่คือเนื้อเรื่องคร่าวๆโดยจากข้อมูลที่ผมได้มาเพิ่มเติมจากวิกิพีเดียบอกว่าการดำเนินเนื้อเรื่องจะเป็นการเล่าประสบการณ์ของชายชราคนหนึ่งถึงการผจญภัยในวัยเด็กของเขาที่ทำให้เขาได้พบกับทริโก้สัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่ได้กลายมาเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเด็กชายนั้นถูกลักพาตัวมายังปราสาทขนาดใหญ่เขาตื่นขึ้นพร้อมกับรอยสักบนร่างกายที่เขาไม่เคยมีมาก่อนเด็กชายหลบหนีออกมาจากห้องคุมขังโดยระหว่างทางเขาได้เจอกับทริโก้ที่ได้รับบาดเจ็บจากคมหอกและศรธนูเด็กชายช่วยเหลือทริโก้เอาไว้มันทำให้ความระแวงในตอนแรกค่อยๆกลายมาเป็นความไว้ใจในที่สุดครับทั้งสองจะต้องหาทางออกจากปราสาทแห่งนี้รวมทั้งต้องหาทางหลบหนีเหล่าทหารยามที่ไล่ล่าเด็กชายกลับไปคุมขังอีกครั้งเรื่องราวเบื้องต้นทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับซึ่งโปรเจกต์ The Last Guardian นั้นเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด โดยบริษัททีม Ico ที่มีคุณฟูมิโตะโอเอดะเป็นผู้นำในการกำกับตัวเกมทั้งหมดครับโดยเขาได้เคยฝากผลงานที่โด่งดังไว้ในอดีตมาแล้วนั่นก็คือเกม Shadow of the Colossus และ Ico ครับ Ico นั้นผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับแต่สำหรับ Shadow of the Colossus แล้วบอกคุณผู้ชมไว้ตรงนี้ครับว่าถ้าให้จัดอันดับเกมที่ดีที่สุดของ PlayStation ทู แล้วแล้วก็ Shadow of the Colossus ก็จะติดหนึ่งในสามแน่นอนครับดังนั้นพอกระแส The Last Guardian ออกมาจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายต่อหลายคนจึงเฝ้ารอเกมนี้อย่างมาก อีกทั้งคุณฟูมิโตะยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าเกมนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่าง Ico และก็ Shadow of the Colossus อีกด้วย เกมมีกำหนดวันวางจำหน่ายไว้ในปี สองพันสิบเอ็ด ทว่าก็เลื่อนออกมาเรื่อยๆ โดยข้อมูลบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากที่คุณฟูมิโตะได้แยกตัวออกมาจากโซนี่แล้วก็มาตั้งบริษัทของตัวเองชื่อว่า Gen Design ครับ และอีกส่วนก็คือศักยภาพของคอนโซลตอนนั้นก็คือ PlayStation สาม ยังไม่สามารถรองรับได้ไหว สุดท้ายจึงมีกระแสว่าโปรเจกต์นี้กำลังจะเก็บกระเป๋ากลับบ้าน ทว่าในที่สุดในปี สองพัน สิบห้า Sony ก็ได้ประกาศการกลับมาของ The Last Guardian โดยมีผู้กำกับคนเดิมมาร่วมงานกันอีกครั้ง และณตอนนี้ วันวางจำหน่ายได้ถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือวันที่ หก ธันวาคมที่กำลังจะถึงนั่นเองครับ ในส่วนของ gameplay ก็จะเป็นรูปแบบของ Action Adventure ผสมผสานกับการไขปริศนาเพื่อหาทางไปต่อ โดยจุดเด่นหรือว่าจะเรียกว่าจุดเน้นที่คุณฟูมิโตะวางไว้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเด็กชายกับทริโก้ เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับทริโก้ในสถานการณ์ต่างๆ เสมือนว่าเราเลี้ยงสัตว์จริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกการเอาอาหารมาล่อหรือว่าวิธีการอื่นๆ ที่จะทำให้ทริโก้นั้นเชื่อฟังและทำตามที่เราสั่ง โดยความยากผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับการเลี้ยงหมาแมวนั่นแหละครับ คุณจะต้องรู้จักมันแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ข้อมูลยังบอกอีกว่าทริโก้นั้นจะมีการแสดงอารมณ์ออกมาทางสีของดวงตาอีกด้วย เอาละครับรายละเอียดทั้งหมดของ The Last Guardian ที่ปล่อยออกมาก็จะมีประมาณนี้ ผมได้แต่หวังว่าข้อมูลนี้น่าจะพอมีประโยชน์เพื่อให้คุณผู้ชมได้ประกอบการตัดสินใจ โดยสำหรับ The Moof แล้วผมขอลงความเห็นสรุปเลยว่าซื้อแน่นอนครับ โดยผมมีเหตุผลที่จะซื้อเกมนี้ก็คือความประทับใจตั้งแต่ Shadow of the Colossus กับการรอคอยเกมใหม่ของบริษัทนี้มากว่า สิบเอ็ด ปี และตอนนี้การรอคอยมันสิ้นสุดลงแล้วครับ อีกทั้งมันยังเป็นเกม Exclusive ของ Sony ที่จะลงใน PlayStation สี่ ด้วย และผมค่อนข้างมั่นใจว่าเนื้อเรื่องจะต้องดีมากๆแน่ๆครับ โดยมีการเดาว่าตอนจบจะต้องโศกเศร้าน้ำตาซึมอย่างแน่นอน ซึ่งในตอนหลังคุณฟูมิโตะก็ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับว่าตอนจบนั้นอาจจะมีหลายแบบ โดยขึ้นอยู่กับผู้เล่นแต่ละคน ซึ่งแบบนี้ก็คงดีไปอีกแบบเช่นกันครับ และล่าสุดผมเพิ่งได้ชม gameplay ที่มีการปล่อยออกมาในงานโตเกียวเกมโชว์ สองพันสิบหก ซึ่งทำให้เราได้เห็นว่าโครงสร้างหลักของเกมจะเป็นไปในทิศทางของการแก้ไขปริศนาเพื่อหาทางไปต่อ พูดง่ายๆคือมันมีความเป็น puzzle game ค่อนข้างเยอะครับ ผมเองก็เดาว่าผู้ผลิตและจัดจำหน่ายคงจะจงใจปล่อยคอนเทนต์ออกมาให้น้อยที่สุด แล้วค่อยให้เกมเมอร์นั้นไปสัมผัสกันเองภายในตัวเกมเต็ม ที่สำคัญคือผมลุ้นครับว่าอยากให้เกมมีบอสให้เราได้สู้แบบ Shadow of the Colossus บ้าง ซึ่งระบบสู้ก็จะมีพื้นฐานของการค้นหาวิธีสังหารบอสที่มีพื้นมาจากการไขปริศนานั่นแหละครับ เอาล่ะคุณผู้ชมคิดยังไงกับการทำพรีวิวเกมแบบนี้คอมเมนต์ไว้นะครับ ว่าอยากให้ช่องทำเกมอะไรหรือว่าควรทำต่อไปไหมนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากวิดีโอเหล่านี้ พบกันใหม่ทุกวันนะครับ เวลา สองทุ่มครึ่ง วันนี้ The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ